สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับผมสวัสดี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูหนุ่มเกษตรนะครับ วันนี้จะพามาดู เมล็ดพันธุ์ ที่หนุ่มเกษตรได้เพาะ เมล็ดพันธุ์โชคชั้นด่างนะครับช่วงนี้ก็ กระแสนะครับตอบรับดีเหมือนกันนะนะครับเป็นไม้มงคลเป็นไม้ที่สวยงามนะครับเป็นไม้ที่ตอนนี้ราคาก็พอซื้อหากันได้นะครับผม อยู่ที่ความสวยความด่างของไม้ด้วย นะครับ แนะนำพี่ๆเพื่อนนะหาซื้อแม่พันธุ์ดีๆด่างๆเนาะนะครับมาตั้งแม่พันธุ์ไว้นะครับมาเพาะเมล็ดอย่างเงี้ย นะครับไม้เมล็ดจะเป็นไม้ที่แข็งแรงนะครับผมสวยงามนะครับถ้ามีแม่ดีๆนะครับนะครับ เพาะเมล็ด แนวทางวิธีการเพาะเมล็ดยังไงนะครับให้มันได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้หนุ่มเกษตรจะพามาดูเมล็ดที่ เรานำมาทำความสะอาดแกะออกจากเปลือกเขาแล้วก็นำมาตากแห้งนะครับตากแห้งแล้ว วิธีการทำให้ เมล็ดเขาติดทุกลูก เมล็ดเขาติดแบบทุกเม็ดเลยนะครับผม ปลูกปุ๊บนะครับภายในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยงอกงอกออกมา งอก ไวนะครับงอก ได้ไวเนาะ จะพามาดู จากเมล็ดที่หนุ่มเกษตรโอ้โหเป็นเกือบพันนะเกือบเยอะเหมือนกันนะครับผม เนี่ยก็คือเมล็ดพันธุ์ มาจากแม่พันธุ์ที่หนุ่มเกษตร เก็บไว้นะครับผมที่เอามาจากแม่พันธุ์นั่นแหละนะครับที่ในสวน สวนป่านะครับ ก็ พอชำระล้างนะครับปลอก เอาแต่เมล็ดด้านในมันนะครับผมทำความสะอาดล้างให้สะอาดแล้วนำไปตากแห้ง พอหลังจากแห้งเราก็มาพักไว้อย่างนี้ก่อน พอพักไว้ให้เม็ดให้เมล็ดเขาแข็งแรงนะครับให้เปลือกเขาแข็งแรงก่อน แล้วก็นำมามัดใส่ถุงเก็บไว้ใน ร่มนะครับผมไว้ในร่มนะอย่าไว้ในที่แดดที่แฉะนะครับผมอาจจะขึ้นเชื้อราขึ้นขึ้นอะไรได้นะครับเอาไว้ที่แห้ง นะครับที่สถานที่ที่แห้งนะนะเอาไว้อย่างนี้นะครับไว้ตั้งไว้ในร่มนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดเน็ตไทยนะครับผม เนี่ยทำแห้งอย่างเงี้ยนะครับรับรองว่าเชื้อพวกเชื้อราแบคทีเรียอะไรจะไม่มี พอถึงเวลาเราจะนำไปปลูกนะครับ เราก็นำไปแช่ ตัวยา นะครับตัวยาเนี่ยตัวยาหนุ่มเกษตรจะมีพี่เพื่อนมีตัวยา เอ่อพวกฆ่าเชื้อพวกอะไรนะครับไปแช่ไว้สัก สักวันหนึ่งเลยหนุ่มเกษตรแช่ไว้สักวันหนึ่งหรือว่าแช่ด้วยน้ำเปล่าแต่อยากให้ดีนะครับก็จะมีตัวยาพวก ยาฆ่าเชื้อรานะครับผม ฆ่าราฆ่าอะไรได้ได้ผลดีเป็นตัวตัวยาตัวนี้ นะครับ ตัวยาตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ขายยานะครับ ไม่ได้ขายยา เราแช่แช่ไว้เนี่ยใส่แบบนี้ไว้นะครับผม เนี่ยลุงเกษตรทำไว้ นะครับ แช่ไว้ มันจะได้ผลไวนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยไม่ใช่ว่าเอาเม็ดเมล็ดอย่างนี้นะครับ ไปเพาะชำเลย อ่าเมล็ดแห้งๆอย่างนี้เปลือกเขาแข็งนะครับ กว่าเขาจะแตกฝักกว่าจะเขาจะแตกขึ้นมาเนี่ยแตกหน่อแตกอะไรมันค่อนข้างที่จะนานเป็นเดือน เดือนนะครับ เป็นเดือนนานเกินไป อยากจะให้วิธีนี้มันมันได้ผลไวได้ผลเร็ว นะครับอันนี้บอกเทคนิคนะ บอกเทคนิคพี่ๆเพื่อน สำหรับมือใหม่สำหรับ มือใหม่มือเก่านะครับ สามารถดูได้ เนี่ยหลังจากที่ ลุงเกษตรแช่น้ำยานะครับฆ่าเชื้อฆ่าอะไรเสร็จแล้ว ถึงไม่มีน้ำยานะครับ เราก็แช่น้ำเปล่าได้นะครับ ผม นี่แช่ไว้คืนหนึ่งกับอีก คืนคืนหนึ่งน่าจะได้ครับคืน คืน คืนหนึ่งกับอีกครึ่งวันนะ นะครับ สังเกตได้ไหมเมล็ดเขาจะเริ่มแตกแล้วเห็นไหมครับโผล่ตรงเนี้ย พูดง่ายๆก็คือชำแล้วติดเลยชำแล้วแตก หน่อแตกอะไรเลยนะครับ ไวมาก นะครับ เปลือกเขาจะได้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยขาวๆเนี่ยครับ เนี่ยตัวขาวๆเนี่ยพร้อมพร้อมที่จะแตกแล้ว พอเวลาเอามา เพาะผสมปลูกลงดินแล้วนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย หน่อแหนงอะไรแตกขึ้นเลยนะครับผมเนี่ย ส่วนดิน เพาะเมล็ดหนุ่มเกษตรก็จะใช้นี่แหละทรายพิษมอส เพอร์ไลท์ แค่นี้ครับผมวิตามินอย่าไปใส่ เอาแค่พิษมอสแล้วก็ทรายก่อสร้างเรานี่แหละ นะครับแล้วเอามาใส่เนี่ย พี่เพื่อนมีแบบนี้ จะเป็นแบบ อุปกรณ์เราเนาะที่ใส่เนี่ยจะถาดใส่ถาดใส่อะไรเนาะสามารถใส่ได้นะครับผม เอาอย่างนี้เลยเอาเมล็ด เอาให้ทั่วเลยนะครับผมเอาให้ทั่วเลย เนี่ยให้ดู เมล็ดเขาจะแตก เห็นไหมครับ เขาจะแตกประมาณนี้ แบบนี้ได้ผลไว นะครับ ถ้าเราไม่มีตัวยาตัวไหนก็แนะนำก็คือให้แช่น้ำก่อนเนาะ ก่อนที่จะนำไปปลูกนะครับแช่น้ำสักคืนนึงกับอีกครึ่งวัน นะครับผมหรือสองคืนก็ไม่เป็นไรแต่อย่าให้เกินสองคืนนะเดี๋ยวเขาจะเน่าได้นะครับเปลือกเขาจะอ่อนๆแล้ว สามารถทำให้เน่าได้ นะครับ สักคืนหนึ่งกับอีกครึ่งวันนะนะครับกำลังดี คืนหนึ่งหรือสองคืนอย่าให้เกินสองคืนเอาสรุปเลย นะครับเดี๋ยวจะหาว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอาอย่าให้เกินสองคืน เนี่ยเขาจะมีหน่อไหม แตกขึ้นมาแล้ว นี่คือเม็ดเก้าชั้นโชคเก้าชั้นนะครับถ้าพี่ๆเพื่อน เอาเม็ดที่ว่าไม่ได้แช่น้ำเนี่ยเนี่ยถ้าร่อนเอาร่อนออกแล้วตากแดดตากอะไรแล้ว ไม่ได้แช่น้ำเนี่ยเปลือกเขาแข็ง เปลือกเขาแข็งนะครับ การแตกหน่อแตกอะไรมันก็ค่อนข้างที่จะนานเป็นเดือนเดือนกว่าก็มี แต่หนุ่มเกษตรนะครับผมแค่อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับไม่เกินสองสัปดาห์ไปนะครับผม แตกหน่อ ให้เราได้เห็นเลยนะครับได้ผลไวมากนี่คือคือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ อัปเดตให้ดูกันเป็นประจำนะครับเนี่ย แบบนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้หูช้างด่างเหลือง อันนี้ก็เป็นพิงค์นะครับสำหรับออเดอร์ที่ จัดเตรียมนะครับยังไม่มียังไม่มีเจ้าของนะถ้าใครสั่งเข้ามาเนี่ยนะครับจัดให้เลย สั่งเยอะนะครับจะได้เปรียบ สวยสวยงามสวยงามนะครับสวยงามมาก ไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์สองพัน หลักพันขึ้นไปนะครับเนี่ยด้านล่างก็จะเป็นไซส์หนึ่งพันขึ้นไป สวยเหมือนกันนะพี่พี่เพื่อนสวยมากนะครับผมสวยมาก นี่ปลายเด็กด่าง ไอ้ ไม่ได้โดนแดดเลยดินแฉะดินชื้นนะครับเราก็จะทำให้ใบเสียได้ เห็นไหมครับ เนี่ยสวยงาม โตนะครับพร้อมที่จะไปแยกใส่กระถาง สามนิ้วได้แล้วนะครับผม เนี่ยวิธีการชำใส่ถ่านหลุมห้าสิบก็ได้ นะครับก่อนที่จะชำก่อนที่จะนำไปเพาะเมล็ดเนี่ยก็คือเมล็ดเรามัน ตากแห้งนะครับเปลือกมันหนาเราก็ไปแช่น้ำสรุปนะไปแช่น้ำไป แช่น้ำไว้สักสองคืน แล้วก็นำมาปลูกใส่ดินที่เราผสมไว้นะครับผมมันก็จะได้ผลไวนะครับ เราจะได้สามารถไปจำหน่ายได้ไวนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ